Oh no, it's on my face! Ah, it's on my face. Oh, get it off, get it off.
ชีวิตตอนเช้าๆ ทอดไข่ให้พ่อณลิน นี่เลยค่ะ ทอดไข่ทำน้ำชา เพราะว่าพ่อณลิน Yes, lovely. ณลินเข้าเรียน วันนี้มีเรียนออนไลน์ที่บ้านค่ะ ห้องเรียน
Where's Daddy?
Daddy in the office, lovely.
What are you telling me to do? It's not working.
หลังจากเตรียมอาหารเช้าให้สามีและลูกน้องณลินเข้าเรียน แม่บ้านก็จัดแจงเตรียมอาหารเช้าให้กับตัวเองค่ะ ก่อนอื่นเลยแม่บ้านก็จะมานี่เลยค่ะ แม่บ้านเป็นคนที่ชอบ ดื่มกาแฟตอนเช้าๆเนาะค่ะ แม่บ้านก็จะมาจัดแจง ทำ กาแฟให้กับตัวเองค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เสียงเครื่อง แม่บ้านก็จะหยิบนม วันนี้แม่บ้านจะกินง่ายๆนะคะ แม่บ้านก็กินง่ายๆเนี่ยค่ะ ซีเรียลค่ะ ซีเรียลนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลย ง่ายๆ สไตล์แม่บ้านค่ะ ชีวิตตอนเช้าๆ กาแฟ ซีเรียลโบ ก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ นี่เลยค่ะ นะบ้านยังทันได้เก็บนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม บรรยากาศถ้วยจาน ห้องครัว ถ้วยจานห้องครัว ชีวิตหลังจากกินอาหารกาแฟตอนเช้าๆเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็จะเนี่ยค่ะ บ้าน ของเล่นที่น้องเล่นเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็จะมาเก็บเข้ากล่องให้เรียบร้อย เนี่ย หลังเลิกเรียนมา เดี๋ยวน้องก็จะมาหาของเล่นที่นางอยากเล่นอีก ออกมาเล่นอีกเช่นเคยค่ะ เห็นไหมคะ ของเมื่อวานเนี่ยค่ะ แม่บ้านยังทันได้เก็บ ดู บรรยากาศนอกบ้านตะวันกำลังจ้าเลยค่ะ นี่แหละค่ะ อาหารเช้าของแม่บ้านก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็ได้แล้ว กาแฟก็ได้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เราก็จะเอา cup นี่ค่ะ cup นี่ค่ะ ไปทิ้งถังขยะเนาะค่ะ ก็ปิดเครื่อง เอากาแฟออกมาเลย Coffee-mate สิคะ Coffee-mate สิคะ นี่ไงอยู่นี่ ใส่ลงไปตามใจเนี่ยค่ะ กะเอาค่ะ นี่เลยค่ะ ชีวิตแม่บ้านก็จะประมาณนี้ละค่ะ เช้าๆ take care ลูกสามีก่อน แม่บ้านถึงได้หากิน เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตจริงของแม่บ้าน in USA ไม่ได้ไปก๊อปปี้ของใครมาใช้กับชีวิตตัวเอง นั่นก็เอานี่เลยค่ะ ของที่กินมาเก็บไว้ใน pantry ของเก็บอาหารเนาะค่ะเนี่ย เสบียงกักตุน ห้องกักตุนเสบียงอาหารค่ะ ก็จะประมาณเนี่ยรกหน่อยค่ะ ได้กาแฟได้ซีเรียลแล้วไปนั่งหน้าคอมค่ะ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนจะได้ทำงานบ้านแล้วก็จะไม่มีเวลาว่างเข้าไปหาเพื่อนเนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะ ได้กาแฟได้อาหารเช้าแล้วไปนั่งกัน เลย
How many of those do you need to color?
1.
Where are the one boxes?
1,000.
How many of those do you need to color?
1,000.
Mm-hmm. You know what to do now?
Get the pencil, please.
You do it. Get your own. It's on your face, it's on your face, it's on your face.
Oh, scary daddy.
I'm gonna attack you.
I'm strong. The web looks so.
Oh no, it's on my face. Ah, it's on my face. Oh, get it off, get it off.
Oh.
Give me the web. This looks scary.
That's scary.
What?
It's got all the stuff on there.
Why is there a bunch of spiders on this spider?
Spiders on spider? Ah! Ah! It's on your head, it's on your head. You got a spider on your head. Huge, enormous spider on your head.
I broke the stuff.
Beware. Help me!
Yee-haw! Let's go! Follow me! Okay, what's that over there? Look at that! What is... Oh, look at that! What's she doing? Pick up! Pick up! Oh! Wow!
เอ้า ยับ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  She got you again. Oh my goodness. Yeah. เข้าห้องเรียนปกติอีกแล้ว เตรียมจัดแต่งฮาโลวีนเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งฮาโลวีนเนาะค่ะแม่บ้านก็ได้เตรียมของออกมานิดๆหน่อยๆจะเอาไปห้อยเอาไปจัดให้เกินหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะณลินก็กินต้มมาม่าค่ะ ชีวิตง่ายๆของณลินต้มมาม่าหมูสับค่ะ มาม่าหมูสับเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิต แต่ละเดือนแต่ละวันแต่ละมื้อแต่เวลาของแม่บ้านและน้องณลินและครอบครัวเนาะค่ะเพื่อนๆจ้ามาม่าต้มยำโอ้ยเว้าผิดมาม่าหมูสับต้มยำหมูสับ Okay, lovely. Keep eating. Go out soon. Come on. Do your homework too, darling. Go ahead. <gasps> Scary.
I turned it off. Turn it on. Turn it on. Turn it on.
Okay, darling.
Please.
นี่เลยค่ะ <gasps> โอ้ scary โอ้ยย่าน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 เนี่ย
What happened?
เดี๋ยวแม่บ้านจะจัดฮาโลวีนเดี๋ยวเนี่ยค่ะ จัดได้น้อยนึงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ
Look.
นี่ณลินได้ใยแมงมุม
Mommy.
เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวจัดแต่งประดับหน้าบ้านด้วยฮาโลวีนค่ะซุมแป๊บนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยเลยค่ะ
Mommy, watch.
โอ้ย โอ้ย สุกอีกแล้วค่ะ สุกอีกแล้วสตรอเบอรี่นั่น <laughs> Yummy honey yummy สุกเรื่อยๆค่ะสตรอเบอรี่เห็นไหม จัดแต่งได้ครึ่งหนึงแล้วค่ะ ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เห็นไหม ไอศกรีมโคนให้น้องณลินค่ะ
Driving this horse to death.
Yeah, lovely. Here you go. ไอศกรีมเมนณลินชอบไอศกรีมตัวเนี้ย What do you say, darling? What do you say?
Thank you. <laughs>
โอ้ยเนาะ ลูกข่อยก็ได้ Come on, let's go, lovely. Oh, scary. Look at that. Look. เอาวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆพี่ๆจ้า ฝากคลิปต่อไปของแม่บ้าน in USA ด้วยเด้อค่ะเด้อถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ thumb up ให้กับแม่บ้าน in USA และน้องณลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วกับแมงมุมนี่ค่ะ แมงมุมยักษ์ แมงมุมยักษ์ นี่เลยค่ะ เห็นไหม